อันนี้มีคุยกับผู้บริหารของช.ทวีนะ เรื่องของการออกหุ้นกู้ล็อตที่3ให้ผลตอบแทนดีนะครับ 7% แล้วก็ จ่ายดอกเบี้ยกันทุก3เดือน ฟังดูก็เร้าใจดีว่าแต่เขาจะเอาไปทำอะไรแล้วก็ มีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมรอฟังกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมกำลังเล่าให้ท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนแฟนรายการฟังคุณสุรเดช ว่าเหตุที่ผมทราบเรื่องนี้ก็ทราบโดยบังเอิญ เมื่อไวๆนี้ผมไปขอนแก่น
ครับ
ไปบรรยายให้อบจ.กาฬสินธุ์ฟัง
ครับ
แวะไปเยี่ยมพรรคพวก คือเสี่ยอีทเนี่ยพรรคพวกผมนี่แหละ
ครับ
คุณชาญณรงค์ก็เป็น ผู้ประกอบการทางด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เป็นนายกสมาคมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แถบขอนแก่นแถบอีสาน ก็เลยได้ไปเจอคุณสุรเดชก็เลยถามไถ่ว่ากำลังทำอะไร ในเวลานี้เห็นบอกว่ากำลังขยาย การลงทุนกันอยู่แล้วก็จะออกหุ้นกู้กันมาล็อตหนึ่ง ฟังมาฟังไปเนี่ยว่าเป็นล็อตที่3แล้วใช่ไหมฮะเวลานี้ เดี๋ยวให้
ครับ เอ่อ
คุณสุรเดชนะเป็น CEO ของช.ทวีนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งว่า หุ้นกู้ล็อตที่3เนี่ย มีความเป็นไปเป็นมายังไงแล้วก็ได้สตังค์แล้วจะเอาไปทำอะไรครับตรงนี้ครับเชิญเล่าเลยครับ
ก็หุ้นกู้ล็อตที่3นี่นะครับ
ครับ
เราก็จะออก เป็นยอดจำนวนทั้งหมด500ล้านบาทนะครับ
ครับครับ
แล้วก็คือเรามีวงเงินที่จะออกหุ้นกู้ได้ทั้งหมดก็คือประมาณ 1,000 ล้านบาท
อืม
แต่ตอนนี้เราคิดว่า500ล้านบาทนี่ก็ พอเพียงกับการที่ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับไม่ต้องการมีภาระดอกเบี้ยสูง
อืมอืม
อย่างแรกก็คือว่า ตามที่ทราบนะครับพอโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
ไอ้รถยนต์ใหม่เนี่ยพวกเราทำรถบรรทุกเนี่ย
ครับครับ
รถยนต์ใหม่เนี่ย มันไม่ได้ขาย รถเก่าเนี่ยส่วนใหญ่รถบรรทุกจะใช้รถเก่าในการเดินทาง
อืม
บริการลูกค้าคือขนส่งสินค้า
ครับ
เราก็จะใช้ชุดนี้แหละนะครับ เรามันมีธุรกิจในการซ่อมบำรุงนะครับเรามีศูนย์ซ่อมนะครับ
อืม
เราก็จะใช้เงินหุ้นกู้นี้ส่วนหนึ่งนะครับไปขยายธุรกิจเรื่องศูนย์ซ่อมเราซึ่งตอนนี้เรากำลัง ดำเนินการอยู่ทางภาคใต้นะครับที่สุราษฎร์ธานี
อืมอืม ครับ
แล้วเราก็มีโอกาสที่จะขยายไปที่อีสานใต้แล้วก็ทางภาคเหนือนะครับปัจจุบันเรามีศูนย์ทั้งหมดนะครับอยู่ประมาณ6ศูนย์
อืม
แล้วก็มีเราเรียกว่ามี gross profit ที่ดีพอสมควร นี่ก็อย่างแรกที่เราต้องการนำเงินไปใช้นะครับ
อืม
อย่างที่สองก็คือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับบางส่วนนะครับแล้วก็ทยอยใช้เงินส่วนที่ยังไม่ใช้ก็อาจจะนำไปปิด
ครับ
วงเงินของธนาคารต่างๆนะครับ เพื่อให้อัตรา DE ratio ของเราเนี่ยยังอยู่ในอัตราส่วนที่ตามที่กำหนดเอาไว้ซึ่งปัจจุบัน
อืม
DE ratio เราก็อยู่ที่2กว่านะครับ 2 2.4 แถวๆนี้ครับนั่นก็คือเหตุผลที่เราต้องการออกหุ้นกู้ล็อตนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ
อืม
เราจะมีงานขนาดใหญ่นะครับในอนาคต
อืมอืม
ซึ่งคาดว่าปีนี้เป็นประมูลนะครับที่กับทางภาค เราก็ต้องมีการเตรียมการนะครับ
ครับ
ในเรื่อง cash flow นะครับเอาไว้สำหรับในการทำงานพวกนี้ด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ในการออกก็ประมาณนี้3ข้อประมาณนี้ครับผมครับ
ครับแล้วที่ กลัวโครงการใหญ่คุณสุรเดชพอแง้มแง้มแย้มแย้มให้ฟังได้ไหมว่าจะไปทำอะไร โครงการใหญ่ที่ว่า
ก็ตอนนี้เรามีโครงการใหญ่อยู่ตัวหนึ่งก็ตอนนี้ รายรับเรานะครับก็คือเราซ่อมปืนใหญ่นะครับ
ครับ
ให้ทาง กองทัพบกนะครับแล้วก็กำลังจะส่งมอบตัวนี้ก็ต้องใช้ cash flow นิดหน่อยนะครับซึ่งตัวนี้ทั้งหมดก็ประมาณ400กว่าล้าน
อืม
แล้วก็ยังมีตัวที่เรางานเรื่องขนส่งที่เราถนัดนะครับ
อืม
ก็คือการให้เช่า รถโดยสารนะครับกับทางบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส. ซึ่งเราคาดว่างานนี้ก็ต้องใช้เงินนะครับใช้ทุนพอสมควรนะครับอันนี้ก็ตัวนี้อีกประมาณเกือบ
อืม
2,000 ล้านนะครับผม
ครับ
แล้วก็ยังมีล็อตอีกล็อตหนึ่งที่ขสมก.นะครับ
อืม
ที่เขาทำเกี่ยวกับการเช่ารถไฟฟ้านะครับซึ่งเราก็คาดว่าเราน่าจะมีโอกาสนะครับแต่ไม่ต้องทั้งหมดนะครับเราคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสสัก500คัน
อืม
หรือ นั้นก็ ยอดเงิน7ปีก็หลายพันล้าน 3,000 กว่าล้าน นะฮะนั่นก็คือ งาน <coughs> ใหญ่ที่เราบอกไว้ครับผมครับส่วนต่างประเทศ <coughs> ตอนนี้เราประมูลนะครับ ที่ประเทศกาตาร์ครับ
ครับ
กาตาร์นี่ก็ บอกว่าโควิดเครื่องบินหยุดบินเนี่ย ก็จริงนะครับสายการบินลูกค้าเราได้รับผลกระทบพอสมควร แต่ที่ประเทศกาตาร์ เขาใช้วิกฤตโอกาส
อืม
ก็คือเพราะว่ากาตาร์บิน ราคาดี เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการอยาก นะครับของ รถ catering ซึ่ง <coughs> ทั้งหมดตรงนี้ประมาณเขาซื้อเนี่ยในระยะ10ปีเนี่ย ทั้งหมดประมาณ 1,200 ล้านบาทนะครับผมตัวนี้ 1,300 ล้านบาทนะฮะหรือประมาณ37ล้านยูโร
ครับ
นะเราก็อยู่ใน shortlist นะครับซึ่ง <coughs> น่าจะประกาศผลในประมาณสักวันที่ เดือนกันยาปลายเดือนทำนองนี้ครับผมครับ
ฮะฮะฮะมีโอกาสได้เหมือนกันเถอะของงานกาตาร์ แอร์ไลน์ใช่ไหมตรงนี้ครับ
กาตาร์อะไรเรามีโอกาสได้ครับครับผมครับ
ครับ เจ้าหน้าที่กระตุกไหมตอนดูตอนนี้ กระตุกไหมฮะ กระตุกไหม ราบรื่นดีป่ะ
ของเราไม่เป็นไรอะ
อ๋อเหรอ <laughs> พอดีคุณสุรเดชนั่งอยู่ในรถนะฮะ ก็ดูสัญญาณบางช่วงจะมีกระตุกหน่อยหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ถ้าเจอ ช่องสัญญาณดีๆนี่จะขอให้หยุดรถหน่อยนึง
โอเค ได้ตอนนี้ดีไหมตอนนี้ดีไหม
<laughs> เออดีแล้วนะผมว่าดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยว
เออ
จอดรถแถวนี้ล่ะ
ขอรบกวนคุณสุรเดชจอดรถคุยกันนิดหนึ่ง
อืม ได้ได้ได้
ว่ามันจะมีบางช่วงที่ว่ามันเหมือนกระตุกกระตุกครับผมนะ
ได้
คราวนี้
คือ
เห็นว่าล็อตนี้เป็นล็อตที่สามแล้วสองล็อตที่ผ่านมาเป็นไงครับประสบความสำเร็จไหมในการออกหุ้นกู้แล้วก็
ครับผม
มีการชำระอะไรนะให้ผลตอบแทนอะไรกันไปพอสมควรหรือยัง
เรียบร้อยทั้งหมด <coughs> ทั้งหมดจริงๆไม่ใช่ล็อตที่3นะครับเรามีมาแล้ว3ล็อตครับ
อ๋อฮะฮะ
ล็อตคือล็อตที่1ก็จำนวน200ล้านนะครับประมาณนะ
อืมอืม อืม
ก็จะไถ่ดอกเบี้ย 6.5 เนี่ย
อืม
ครับเหมือนกันคือจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือน
ครับ
ไถ่ถอนเดือนกันยาก็คือเดือนหน้าเนี่ย
อืม
นะฮะ เดือนหน้าวันที่21นะครับซึ่งอันนี้ก็
ครับ
เราเตรียมยอดสำหรับไถ่ถอนทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
อืม
ล็อตที่2ที่เราออกตอนนั้นก็คือ500ล้าน545ล้านนะครับ
ครับ
จะไถ่ถอนเดือนกุมภาเดือนปี64ครับผม
ครับ
นะฮะ ซึ่งตัวนี้จาก cash flow ที่เราคำนวณเรื่องเงินเรื่องกู้เรื่องเงินที่เราเตรียมเอาไว้ก็ เตรียมเรื่องไถ่ถอนนะครับไม่น่า ไป
ครับ
ส่วนล็อตท้ายก็คือ300ล้านบาท
อืม
ก็ กำหนดไถ่ถอน ตุลาปี
ครับ
นะครับ อันนั้นก็ไปว่ากันนะครับก็มี cash flow เนี่ยเข้ามา
อืม
เป็นผลครับผมครับ
เออถ้าแบบนี้ คนที่เคยอุดหนุนหุ้นกู้ในว่าสถาบันหรือว่านักทุนรายใหญ่เดิมก็น่าจะจองเข้ามาเยอะนะเพราะว่าให้ผลตอบแทนเรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากอะถ้าหากเปรียบเทียบกับ
ครับครับ
เงินฝากดอกเบี้ยใช่ไหม
ครับผมครับ
จะว่าลูกค้าเก่าหรือว่าคนที่เคยอุดหนุนมาก่อนนึกว่าน่าจะจองกันมาเยอะแล้วนะล็อตนี้ใช่ไหมฮะ ว่าอย่างนั้นได้ไหม
พอดี ยังไม่ได้สอบถามทางคิงบอร์ดนะครับเดี๋ยว
อ๋อคิงเฟิร์ดเป็นคนเป็น
ครับครับก็
ที่ปรึกษาทางการเงินให้
จะสอบถามทางบอร์ดดู
ครับผม
พอดีช่วง จะยุ่งยุ่งเดี๋ยวคงคิงฟอร์ดคงทำงานหนักเหมือนกันตอนนี้แต่
ฮะ <laughs>
การมันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะตอนนี้ทุกคนยก
เออ
กลัวเรื่อง นี้ไปหมดเพราะว่ามีบางเจ้าเขาก็ขอยื่นขอ default อะไรได้การ default ไปครับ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 
ครับ ทีนี้มีคำถามท่านผู้ชมฝากถามมาอย่างนี้คุณสุรเดชนะ
ครับ
ถามมาจริงนะผมไม่ได้เมคคำถามขึ้นมาเองบอกว่าน่าสนใจผลตอบแทนดี 7% นะฮะ ให้ผลตอบแทนทุก3เดือนระยะเวลา
ครับ
ไถ่ถอนก็แค่2 ปีเองเนี่ยไม่นาน
ครับ
แต่ว่าแบบติดว่า non rate ก็คือว่าไม่มี credit rating พอจะให้คำอธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
กับนักลงทุนครับ
คือ ก็บริษัทเราก็ยังไม่ได้เป็นบริษัทที่ ขนาดใหญ่ มากนักนะครับ
ครับ
ก็ตอนก็คือว่า เราได้ คุยกับคริสแล้วนะครับเรื่องการทำเรตติ้งหรืออะไรเราก็คิดว่า เราต้องปรับเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขบางตัวนี้ อย่างเช่นตอนนี้เราเคย4 ปีก่อน เราเคยคุยกับเรื่องบริษัท credit rating ซึ่ง ในของเราเนี่ยยังไม่ดีมาก
ครับ
เนื่องจากว่า สมัยนั้นเนี่ยเราเป็นงานโปรเจกต์ เราไม่มี recurring เราก็เลยเข้าใจว่าเรตติ้งไม่ดีเขาก็
ครับ
ให้บอกการบ้านมา เรตติ้งของเราเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่างานเราเป็นงานถ้าหางานแก้เพราะนั่นก็คือ
อืม
เราควรจะเพิ่มนะครับเรตติ้ง ช่วง 2-3 ปีหลังจากเนี่ยก็พยายาม diversify ธุรกิจเรา
ครับ
ออกไปเพิ่มกลายเป็นในลักษณะ service นะครับเราก็ได้งานโครงการต่างๆมากมายซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามี recurring ทำเนี่ยอยู่เดือนนึงเนี่ย20 กว่าล้านบาทนะครับแล้วถ้า ทำกับอะไรนะเมื่อกี้ที่ผมบอกบขส.นะครับ
ครับ
แล้วได้งานไปด้วย นะฮะตรงนั้นเนี่ยเราก็จะ credit rating เรานะ ฮะเป็นอยู่ investment ได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะทำเรื่อง credit rating มันก็มาเจอเรื่องโควิดนะครับตอนช่วงต้นปีพอดี
อืมอืมอืม ครับ
นะครับซึ่ง element องค์ประกอบเราเนี่ยผมคิดว่าครบที่จะสามารถทำ credit rating ได้แล้วแต่มาติดองค์โควิดปุ๊บมันก็ทำให้นะครับธุรกิจนะธุรกิจเรามี3
อืม
part
ครับ
part แรก part ส่งออกเนี่ยถูกกระทบอย่างแรงนะครับ
อืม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 
เราก็เลยต้องหยุดนะครับการทำเรตติ้งไว้ก่อน
ครับ
ประกอบกับเราก็เคยออกหุ้นกู้แบบไม่ non credit มาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็เคยชำระนะฮะให้มันจบไป แล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ใช้ในลักษณะแบบเดิมเนี่ยฮะแล้วก็จริงๆแล้วบริษัทเราก็ไม่ใช่ เป็นแบบ มีปัญหาด้านโควิดแล้วก็ไม่มีลูกค้าหรืออะไร ตอนนี้ก็คือลูกค้าอย่างที่บอกทั้งในประเทศและ
ครับ ทางเจ้าหน้าที่เป็นไงฮะเขาจะ
ประเทศ
ครับ
ก็ยังมีอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นโอกาสทางธุรกิจเราเนี่ยนะฮะ โอกาสฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับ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 
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับเชิญครับ
โอกาสทางธุรกิจ โอกาสทางธุรกิจของเราเนี่ยก็มีครับ ครับผมครับ
ครับผมครับเข้าใจนะในส่วนของตรงนี้ก็ เข้าใจว่าเวลาออกหุ้นกู้เนี่ยแม้ว่าตอนนี้ยังเป็น non rate อยู่เนี่ยนะเป็น non credit เนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ผ่านระเบียบของกลตมาทุกอย่างใช่ไหม ครับ
ผ่านทุกกลตไม่อนุมัติเราก็ออกไม่ได้
<laughs> ออกไม่ได้ <laughs> โอเค จะ ขายจะให้จองได้เมื่อไหร่ครับหุ้นกู้ของตัวชอทวีล็อตนี้ครับ
ครับ9 10 11 กันยาครับแต่ถ้าตอนนี้พร้อมก็ลองนะฮะตามที่เอกสารที่ส่งไปนะครับ
ครับ
ก็เราก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของทาง ผู้ออกก็คือบอร์ดทางบอร์ดได้
ครับ
เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปครับผมครับ
ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขึ้น เบอร์ติดต่อให้หน่อยหนึ่งนะครับเรื่องของ
ครับ
การเปิดจองนี่ก็วันที่9เดือน9ฮะ ถือว่าเลิกงามยามดี
ครับ
<laughs> 9 9 ถึง
ครับผมครับ
11หรือ 13 แล้ว
ครับ 9 ถึง 11ครับ
9ถึง 11นะครับสำหรับท่านที่ประสงค์ที่จะ ลงทุนนะหุ้นกู้ของชอทวีก็ถือว่าเป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขอสอบถามคุณสุรเดชเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับว่า ตอนนี้ท่านนักลงทุนก็ฝากถามมาว่าในงวดของไตรมาสหนึ่งออกมานั้นดูเหมือนว่า ผลงานก็ไม่ค่อยดีรับผลกระทบโควิด -19 นะครับแล้วผลการงานในระยะที่เหลือของปีแล้วก็อนาคต
ครับ
มีแนวโน้มไปทางไหนครับ
คือตอนนี้นะครับก็รู้ เรารู้ถึงปัญหา ตั้งแต่ ประมาณช่วงต้น ครับเราได้ทำการ restructuring นะครับบริษัท นะครับ
ครับ
เรื่อง ก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย สองก็คือเรื่องจำนวนพนักงานครับ ซึ่งตอนนี้ บริษัท จากเดือนนี้เดือนตุลา หากันยา จากเดือนกันยาไป ทางบริษัทจะ รายรับกับรายจ่ายเนี่ยเรียกว่ามีรายรับมากกว่ารายจ่าย
ครับ
คือเราทำให้ recurring income ของเราเนี่ยสามารถ cover นะครับ
อืม
expense ทั้งเงินเดือนแล้วก็ค่าไฟค่าต่างได้หมดเพราะฉะนั้นนั่นก็บริษัทพูดง่ายๆก็คือว่า ได้ cash flow recurring ที่ปัจจุบัน โดยเรากะว่าก็สามารถอยู่ก็มีโอกาส ที่จะประมูลงานใหญ่ต่อไปในอนาคตตามที่บอกนะครับ
ครับ
แล้วก็ เราก็ยังพัฒนาครับ อย่างที่ท่านคุณณัฐวุฒิทราบก็
ครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นก็ จะมี บริษัทลูกนะครับที่ ทำเรื่องเกี่ยวกับ Social Enterprise
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะธุรกิจอีกแบบ ที่ชอบกับทีมอีทขอนแก่น
อืม
ทำกันมัน
ครับ
เราก็แปลงนี้เนี่ยให้มาเป็นกิจลักษณะก็เป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งของเรา
อืม ครับ
นะครับขึ้นมาก็จะเป็นธุรกิจเพื่อสังคม
อืม
ที่โค้ดเนี่ยผมคิดว่ามันจะโตขึ้นพอสมควรนะครับผม
อืม ครับ
แล้วก็บางธุรกิจเราก็อาจจะ ต้องยกเลิกไปครับที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็ใช้เยอะหรืออะไรพวกนี้นะครับเรามีการ restructure ตัวเราเองครับเรื่อง cash flow นะครับดูแลเรื่อง cash แล้วก็การออกหุ้นกู้ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการออกกู้เพื่อ เป็น springboard
ครับ
การทำงานที่เมื่อกี้พูดมาตอนต้นๆนะครับทำงานในอนาคตครับ
อืม อืมอืมอืม ครับ ก็ อยากฟังเสียงให้เกิดความมั่นใจหน่อยหนึ่งคุณสุรเดชสำหรับคนที่จะซื้อหุ้นกู้ล็อตนี้
ครับ
เพราะว่าไม่มี rate ไม่มี credit rating อยู่นะ ให้ความสบายใจได้ยังไงว่า
ครับ
ครบกำหนดไถ่ถอนมีจ่ายต้นจ่ายดอกครบกำหนดแน่ นะฮะ
อ๋อ
<laughs>
ตัวนี้จากถ้าดูจาก
ครับ
ตัวเลขเนี่ยจะมี recurring income อยู่ที่ประมาณปีละกว่าล้าน
ครับผม
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่เป็น บริษัทข้อ2ก็คือจากการที่เรา ไปแล้ว
ครับ
เราก็ เข้ามาตอนช่วง200 300 ล้าน
ครับ
เพราะนั่นก็คือ อย่างน้อยก็ มีโอนะครับ
ครับ
ที่จะชำระไถ่คืนนะครับนอกนั้นก็มี โครงการรัฐบาง ที่ มีปัญหาที่ฟ้องกันและ
อืม
ทางรัฐเนี่ยเขาอยากจะให้ต่อซึ่งตรงนั้นก็จะเพิ่ม มันเป็นโครงการเช่า อุปกรณ์บางอย่างในเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นจะโครงการนั้นกลับในช่วงปี ครับเราก็จะแคชโฟลเพิ่มขึ้นมาเดือนละ15 ล้านบาท เพราะฉะนั้นก็เป็นแคชโฟลที่กลับมา สามารถ ไถ่ถอนได้ แล้วก็ ซ่อมในโครงการเราคุยไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ เรา
อืม
เตรียมขาย นะครับที่จะแก่น แปลงหนึ่งครับแปลงใหญ่ มิตรภาพ
ครับ
ซึ่งตัวก็ อาจขายไปนะครับซึ่งอาจขาย ตัวนี้ดินตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเป็นกลับมาได้ ซึ่งที่ดินแปลงก็ เกือบ270 ล้านบาท
ครับ
นั่นก็เรื่องเกี่ยวกับ จะกลับมา ไถ่ถอนนี่ ผมคิดว่าไม่น่าความกังวล นะครับ
ครับผมครับ
ก็ อย่างเช่น เนี่ยงวดที่ วันที่21กันยา เราก็เตรียมครับ
อืม
เงินไป นะครับเข้า78นะ
อืม
ไถ่ถอนที่21เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ ด้วยการ เนี่ยเราก็ลดด้วยคิดว่าพวกเราก็ นะครับในภาพใน ถอนหุ้น ล็อตนี้
ครับ
500 ล้านครับผมครับ
ครับก็ ขอบคุณคุณสุรเดชมากที่ให้ข้อมูลวันนี้นะฮะ เสียดายเน็ต
ครับ
สัญญาณจะมีกระตุกอยู่บ้างนะฮะ
อ๋อตอนนี้จอดรถ
อาจจะเนื่องจากว่า <laughs> อยู่ในสถานที่ สัญญาณไม่ค่อยดี ผมว่าอย่างนี้ถ้าวันไหนเจอสัญญาณดีๆอยู่ที่ออฟฟิศนะคุณสุรเดชนั่งคุยกันอย่างนี้กันอีกสักวันหนึ่งแต่สัญญาณภาพแจ่มนะสัญญาณภาพที่ชัดเจนแต่ว่าสัญญาณเสียงมีกระตุกอยู่บ้าง
ได้ ครับ อ๋อครับผม
เผื่ออยากจะได้ถามรายละเอียดกัน
ครับ
ให้ยาวๆกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นโครงการตัวธุรกิจของชอทวีนะฮะ
ครับ
ที่เล่าให้ฟังว่าโอ้มีทั้งอุตสาหกรรมพวกของเดิมที่ว่ามีทั้ง เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะรถบรรทุกนะ แล้วก็กำลังจะไปบุกขยายงานที่ ขอนแก่นที่ว่านะพื้นที่
ครับ
270 ไร่ แล้วก็ได้สตังค์ล็อตนี้เนี่ยพูดง่ายเหมือน springboard เลยนะจะทำให้บริษัทได้ก้าวกระโดด
ครับผม
ไปทำไม่ว่าจะเป็นโครงการ ขนาดใหญ่ของทั้งบขส.ขายรถให้กสมก.สิ้นเดือนหน้านี้ได้ลุ้นข่าวดีเรื่องกาตาร์แอร์ไลน์ใช่ไหม
ครับ ครับผมครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็มีเรื่องของincurring income หรือว่ามีรายได้ที่สม่ำเสมอ เข้ามาในระหว่างนี้แล้วก็กำลังจะ
ครับ
ไปให้ทาง ทิชเนี่ย จัด credit rating ให้ด้วยนะแล้วก็หุ้นกู้ล็อตแรกครบกำหนด21กันยายนเนี่ย
ครับ
พร้อมที่จะให้ไถ่ถอน เผลอๆผมว่าคนที่จะไถ่ถอนนี่คงจะมาจ่ายสตังค์
ครับผมครับ
<laughs> ซื้อหุ้นกู้ล็อตนี้อีกนะครับ แต่ทีนี้สัญญาณวันนี้ไม่ค่อยดีก็เลยขออนุญาตประมาณนี้ก่อน
ครับ
รอบหน้าเดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณที่ให้ข้อมูลนะครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสุรเดชนะฮะ ทวีแสงชัยกุลนะครับ CEO ของชอทวีนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะฮะในการ ลงทุน อันนี้จะเป็นรายได้ค่อนข้างประจำหน่อยหนึ่ง ก็คือว่าผลตอบแทนก็ 7% อายุหุ้นกู้2ปีแล้วเขาก็จะมีการจ่ายคล้ายๆเป็นดอกเบี้ยเนี่ย ทุก3เดือนแล้วก็ครบกำหนด ที่ว่าจะไถ่ถอนก็ปี2565นะฮะ ท่านที่สนใจที่จะลงทุน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขึ้นเบอร์หน้าจอให้หน่อยหนึ่งนะฮะ ผมก็พยายามหาดู <laughs> ผมก็จำไม่ได้อยู่กันเดี๋ยวผมหาดูให้นะ
ผมเอาขึ้นให้แล้ว
เอาขึ้นให้แล้วนะ ตามนั้นนะ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อกันไปตามนั้นเลย นะฮะ ตามที่เห็นอยู่หน้าจอน่ะนะครับจะไปขานเบอร์ก็ไม่รู้จะขานกันยังไงเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมหา เดี๋ยวจะหาเบอร์ให้ครับ
มันอยู่ในหน้าจอแล้ว
อยู่หน้าจอแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่หน้าจอก็ โอเคครับดูกันตามนั้นนะฮะ เหตุที่เอามาเล่าให้ฟังก็มีอยู่สองเรื่องเขามีเบอร์ติดต่อนี่อยู่ตรงไหนนี่ เอาเจ้าหน้าที่เขาขึ้นให้แล้วนะ อยู่ตรงข้างล่างนะ เบอร์โทรของ Kingford Kingford ที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะ เอาจดนะ 02 829 6650 นะครับ 02 829 6650 ย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่ผมเชิญคุณสุรเดชมา เล่าให้ฟังวันนี้นี่ก็คือไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะ นี่พูดให้ท่านสบายใจได้ ไม่ใช่ว่าผมไป เชิญคุณสุรเดชมาแล้วเขาให้ค่าโฆษณาผมค่าประจำพันผมก็เลยมาพูดให้เนี่ยไม่ใช่นะเลยมาสัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่ <laughs> มีอยู่สองเรื่องที่ว่าเหตุผลที่เชิญมาสัมภาษณ์เนี่ยหนึ่งมีท่านผู้ชม เพื่อนนักทุนถามมา ว่าหุ้นกู้ตัวเนี้ย น่าสนใจ ผลตอบแทนดี 7% ต่อปีถ้าเปรียบเทียบกับว่าเอาไปฝากแบงก์ ก็ได้ไม่ถึงหลึงหนึ่งแล้วเหรอเวลาเนี้ย ใช่ไหม แล้วก็ จ่ายดอกเบี้ยก็ทุก3เดือน อายุก็แค่2ปีปี65ก็จะจ่ายคืน แล้วตัวธุรกิจเนี่ย มันคงแข็งแรงดีไหมอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยเชิญมาสัมภาษณ์ ประเด็นที่สองก็คือว่าที่ผมเล่าไปครับเมื่อสัก2สัปดาห์ก่อนผมไปขอนแก่น ไปบรรยาย ให้ อบจ.กาฬสินธุ์ฟัง ระหว่างนั้นก็เลย แวะไปทานกาแฟกับพรรคพวก <laughs> พรรคพวกเพื่อนผมนี่แหละ พอดีผมก็มีพื้นเพเป็นคนขอนแก่นก็เลยแวะเยี่ยมพรรคพวก นะฮะเสี่ยอีทคุณชาญณรงค์แกเป็น เจ้าของ property รายใหญ่อยู่ที่นั่น เนี่ยพิมานธานีแล้วก็เป็นนายกสมาคม ค้าอสังหาริมทรัพย์ที่ขอนแก่น แล้วก็ แถบภาคอีสาน ทาง พรรคพวกผมนี่ก็บังเอิญว่าเป็นเพื่อนกับ คุณสุรเดชเนี่ยนะ คุณสุรเดชก็มานั่งเล่าให้ฟังว่านี่แกกำลัง ติดสปริงบอร์ด ได้สตางค์มาก้อนนี้ได้จะไปกันได้เยอะ ก็คือว่ากำลัง ไปประมูลงานนี่แหละเอารถเมล์ไฟฟ้าไปขายให้กสมก ขายให้บขส <coughs> แล้วก็กาตาร์แอร์ไลน์อะไรที่ว่าเนี่ยแล้วก็หลายอันอยู่นะ แล้วก็ ออกหุ้นกู้กันมาก็หลายล็อต ล่าสุดนี้ครบกำหนดวันที่21นี้300 ล้านก็จะครบกำหนดไถ่ถอนใช้คืน แล้วก็ ออกล็อตใหม่มาก็เพื่อ การนี้นะ ก็เลย เชิญมาเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟัง หรือแม้กระทั่งว่า เอาผลตอบแทนที่แบบสม่ำเสมอไหม 7% ต่อปี มีปันผลกันทุก3 เดือน อีก2 ปีข้างหน้าปี65ไถ่ถอน เงินต้นคืนครบ นะเดี๋ยวผมก็เชิญเจ้าของเขามาเล่าให้ฟัง แล้วคุณก็สบายใจได้ว่าณัฐวุฒิไม่ได้เอามาเชียร์ซีซัวเพราะว่า อะไรนะเพราะว่าได้เงินค่าโฆษณาเลยเอามาลงเนี่ยเอามาพูดเนี่ยไม่ใช่ คือคนสนใจผลตอบแทนดีพอสมควรบังเอิญว่าเป็นพวกกัน ว่างั้นก็แล้วกันว่าเป็นพวกกัน <laughs> ผมเลยเอามาเล่าให้ฟังอย่างของยอดทวีใน 7% เดี๋ยวพวกเราก็ลองพิจารณากันดู แล้วก็ อาจจะขยับ ว่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางการลงทุนตรงหนึ่งไหมลอง ขยับกันไปดูเนี่ย เอาให้เบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อจะติดต่อ คนเอาไปว่าคนที่เขาขายของให้คุณสุรเดชเนี่ยนะเนี่ยเบอร์โทรก็ตามนี้นะเอาจดเลยนะ หาไม่เจอแล้วอยู่ตรงไหน แต่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะ 02 829 6650 ตามนี้นะ 02 829 6650